สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้มาอยู่กับเปเล่หน้าแปลกแดกทุกอย่างขยับมาอีกนะ หน้าแปลกแดกทุกอย่างสองนะจ๊ะพี่น้องสูงเกินละ มื้อนี้จะมากินก้อยเนื้ออยู่สกลนครพี่น้องมื้อนี้
อืม
มาหาครูจุ๋ยเนาะจ้ะเมืองพุ่นนะป้าลาบเนื้อ คุณพี่น้อง อืม สุดยอด อืมน้ำใหม่ อันแมงแคงไหมเคยกินปะฮะ
เคยกินอยู่
แมงแคงหน่อย
ตำแจ่ว
อืม
หอมตัวแซ่บ
อืม จับ
สบายดีจ้ายายอาลีโอด้วยจ้า
อืม
เป็นตะกล้อง
อืมจากกล้องมึง
อืม อืมตาแซ่บนะเฮ้ย
อืม
บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องเอ้ยโอ้
อืม
อืม
อืม อยู่ทงเนาะเฮ้ย
อืม
แต่ว่าบ้านคนเริ่มหลายแล้ว หิวข้าว เมื่อคืนเพิ่นพาท่องราตรี ม่วนที่สุดเลยเนาะเฮ้ย อืม
ม่วนจนหงอยบ่ได้ก็ได้
อืม
เมื่อย
อืมจับ หิวข้าว เสียงนกกับมัน
จักหิวบ่หิวมือจนสั่น
อืม ฟังอยู่ครับ
มือสั่น อืม
อืม
อยู่ลงมาจ้ะ
เมื่อวานก็ไม่ได้ลงคลิปพี่น้องว่าหายไปสาย ฟังตลอดอยู่พี่น้อง อืม อืมครับ น้องเลยใช่ว่าหน้ามันเชือกหัวก็เพิ่งมีพี่น้อง ไม่ได้หยิบมา
แต่แซ่บครับ ลาบแซ่บๆเลย
อืมครับ เอาละ เดี๋ยวอันเดียวก็ชื่ออย่างอ่ะ คือน้ำลายเออเออคือจนใช่พี่น้อง เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็อย่าลืมไปติดตามไปเรื่องหน้าแปลกแดกทุกอย่างแล้วก็ ยายอันลีโอนั่นนะจ๊ะพี่น้อง
จ้าฝากติดตามเลยด้วยจ้า
เป็นกำลังใจให้เพื่อนแน่
แม่นจ้า
คลิปนี้กับจำนี้แล้วพี่น้องสวัสดีจ้า
สบายดีจ้า